นพร
ณพรค่ะ
ณพร
พรพระนมนนท์ค่ะ
พระนมมน
พระณพรพระนมนนท์มีนอนเนียนสองตัวค่ะ นนท์ค่ะนอนเนียนสองตัว
อาณพรสั้นๆก่อนแล้วกัน อ้าว มีปัญหาอะไรบอกท่านเทวดาสิ
เคยแท้งจ้ะ
เอามาใกล้ๆมันไม่ได้ยิน
เอาไปหาชีวิตอ๋อจ้ะ
ดังๆ
จ้ะ ปัญหาชีวิตคือ อ่าอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
ปัญหาคืออะไร
ปัญหาชีวิตคือ การเงินการงานแล้วก็สุขภาพจ้ะ
การเงินการงานติดขัดสุขภาพเป็นยังไง
จะมีการ คันแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนเป็นบางครั้งเมื่อมีอาการจ้ะ
ปวดแสบปวดร้อนคันตามตัว
ไม่ใช่ค่ะเท้ากับขาจ้ะ
ทั้งเท้า
จ้ะสองข้าง เป็นบางระยะค่ะ
มีเรื่องของการทำแท้งไหม
มีหนึ่งคนจ้ะ
หนึ่งคนเหรอ
จ้ะ
ท่านเทวดา แสบไปตามตัว แล้วการงานการเงินติดขัดเกี่ยวกับเด็กหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีเด็กเลยแหละหนอ เคยกล่าวขานบอกกันแหละค่ะ มีเด็กหนาชีวิตลำบากกันนั่นเอ๋ย
เป็นมานานแล้วด้วยใช่ไหม
เป็นมา <chuckles> เป็นหายหาย10 กว่าปีเลยจ้ะไปหาหมอ
10 กว่าปีเป็นหายหาย
ไปหาหมอหมอก็บอกเป็นภูมิแพ้อ่า
หมอบอกเป็นภูมิแพ้
จ้ะ
ณเวลานี้ท่านเทวดาบอกแล้วว่าเป็นเพราะเด็ก
จ้ะ
ต้องการจะให้เด็กอยู่หรือจะได้ให้เด็กไปเกิดเลย
ให้เด็กไปเกิดเลยจ้ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดจะทำอย่างไรบ้างท่านเทวดา
จ้ะ
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาชิ้นนั้นนั่นแหละนะ ภาวนาให้เด็กนั่นแหละครับทำได้ไหมเล่าเอ่ย
ทำได้ไหม
ทำได้จ้ะ
ทำได้ใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนอ ทำได้ไหมเล่าค่ะ
ทำได้เมื่อไหร่
ทำได้วันนี้เลยจ้ะ
เริ่มวันนี้เลย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ใช่จ้ะ
ชาย
ครับหลวงตา
เป็นชายใช่แล้วชื่ออะไร
ครับ ชื่ออานนท์ครับ
อานนท์
ครับ
อานนท์ ทำอะไรเขาบ้าง
ไม่ได้ทำได้หลวงตา
เขาแสบไปทั้งตัวแล้ว
อ้าวช่วยอาบน้ำให้แม่ไง ขัดชีชวีวันผิวพรรณจะได้ผ่องใส
ขัดทั้งวันทั้งคืน
ครับ
ขัดจนแสบ
ไม่เห็นแม่บอกว่าแฉบเลยเห็นบอกว่าชอบ
เหรอ นี่เนี่ย เน่าไปหมดแล้ว
นี่ไงกำลังสวย
มันถูทั้งวันเลยใช่ไหม อ้าวพอแล้วอานนท์ไม่ต้องไปถูเถออะไรมากมาย
ไม่มีอะไรทำ กำลังสวยนะแม่ เดี๋ยวเอาอีกหน่อยให้มันเขียวกว่านี้หน่อยกำลังพอดีเลย ใช่มีสีสัน
พอแล้วไม่ต้องไปถูให้เขาแล้วไปเกิด
ครับ
กินอะไรบอกมา
กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ลูกชิ้นครับ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นหลวงตาชอบก๋วยเตี๋ยวมากเลยกินได้ทุกอย่าง
หมูลูกชิ้น
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟได้หมดเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวทุกชนิด
ครับ
น้ำหนมทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหม
ใส่ครับหลวงตา
ใส่อะไร
ใส่ชุดทหารครับผม
ชุดทหารทหารอะไร
ทหารลายพรางก็ได้ไม่ได้อยากเป็นทหารหรอกใส่ไปงั้น
ทหารบกลายพราง
ครับ เห็นเขาใส่เดินกันเต็มเลยก็อยากใส่บ้าง
เหรอ ทหารลายพรางหนึ่งชุดเด็ก 7 ขวบ
ทหารจะมีปืนด้วยนะหลวงตา
ปืนค่ะขอ
พร้อมปืน1กระบอก
ครับไม่ได้ไปยิงใครหรอกแบกเดินไปงั้นแหละหลวงตา
<laughs> ดีคมคูไปเรื่อย
ครับ
โอเค
ครับ
ปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
ปล่อยอะไร
ไปกบสองตัวหลวงตาปลาไหลสัก5 ตัวพอแล้วครับ
กบ2ไหล5 สังฆทาน
ครับ สังฆทาน1ชุดครับ
1 ชุดไหวไม่ไหว
ไปแม่เร็วดิ
ไหวจ้าไหวจ้า
ไหว
ไม่หลวงตาต้องขูดมัน
บื้อไปหมดแล้ว
มึนงงกำลังฟังอยู่จ้า
ขูดแม่ เร็ว
ไปขัดสมองด้วยเปล่าวะเนี่ย
ไม่ได้ขาดถ้าขาดจะเร็วกว่านี้นะไม่ได้ขาดมันเลยไม่แล้วไง
กำลังฟัง
มันเลยบื้ออยู่ได้
หลวงตา
อ้าวพร้อมแล้ว
ครับ
เตรียมตัวไปเกิดอานนท์โชคดีบ๊ายบายไปได้
ครับ ครับหลวงตาตาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี